หลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้วิปัสสนาชั้นสูง มีพลังจิตแรงกล้า มีพระเวทวิทยาคมอันเข้มขลัง และเป็นพระนักพัฒนาที่ประทับกลางใจชาวบ้านกรวด และบรรดาศิษย์มาอย่างช้านาน ชื่อเสียงกิตติคุณของหลวงปู่แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว มงคลวัตถุของหลวงปู่เป็นที่ต้องการของผู้ที่เลื่อมใสและศิษยานุศิษย์ ทั้งนี้เพราะวัตถุมงคลของท่านนั้นล้วนมีประสบการณ์ทั้งสิ้น ด้วยจำนวนสร้างที่น้อยในแต่ละรุ่น จึงไม่เพียงพอกับความต้องการ พุทธคุณพญาหมูมหาเฮง หลวงปู่ผาด เชื่อกันว่าเครื่องรางหมูเป็นเครื่องรางแห่งความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์นำความร่ำรวยมาให้ ซึ่งเป็นเครื่องรางที่มีอิทธิฤทธิ์สูง สามารถช่วยเหลือผู้บูชาและครอบครองให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งด้านการเงิน การค้าพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ขับไล่เสนียดจัญไร ศัตรูหมู่มารออกพ้นจากตัวเรา พร้อม